สวัสดีค่ะสั่งก่อนเลยดีกว่า
สวัสดีครับ
เธอสั่งเลยฮาเก๋ากุ้งหนึ่งค่ะสอง
เอาสามได้ไหม
ไม่กินอย่างอื่นเลยเหรอ หน้าหน้าติ่มซำอยู่ข้างหลังค่ะ
ก็อยากกินก็อยากอยากกินเหมือนกันนะ
นี่สี่อันหนึ่งค่ะ ขนมจีบกุ้ง จีบหมูไหมแล้วก็จีบหมูหนึ่ง
เอาครับ เก็บปูขอเป็นสามครับ
พี่บุญหิวใช่ปะ
กุ้งหน้าปวดครับเอาอันหนึ่ง
เอ้ย เอา เอาบะหมี่หยกยัดไส้ เธอเอาเปล่า เอาสองกุ้งหน้าหอยเชลล์หนึ่งค่ะ กุ้งนึ่งซีอิ๊วก็แล้วกันค่ะ
สาหร่ายทรงเครื่องครับสองครับ
ปอเปี๊ยะเห็ดหอมหนึ่ง
ลูกชิ้นกุ้งผักมังนาวหนึ่งครับ
เอาปอเปี๊ยะห่อกุ้งทอดหนึ่งค่ะ เอาเกี๊ยวกุ้งทอดก็ได้ เกี๊ยวกุ้งทอดมายองเนสค่ะ เอาเยื่อไผ่ยัดไส้หนึ่ง
กุ้งมังกรหนึ่งครับ
เอากุ้ยช่ายหยกหมดหมดซาลาเปาหมูสับหนึ่งค่ะ
เอากล้วยหอมทอดครับหนึ่ง
เธอเราเอาอส่วนไหม เอาอส่วนเล็กได้ไหมเอาอส่วนเล็กหนึ่งที่ค่ะ
เธอเราจะกินหมดปะเนี่ย เธอเอาปีกไก่ไหม
เต้าเต้าหู้ขาวยัดไส้
ปีกไก่แล้วแดงอันเล็กๆพอหนึ่ง
หมด สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ FATFAT ตรุษจีนนะคะ เราอยู่ในธีมจีนกันขนาดนี้นะคะต้องมากินอาหารจีนอย่างแน่นอน
ต้อนรับตรุษจีน
เรามาอยู่ที่ร้าน Canton House นะคะ อยู่ที่เยาวราชเลยนะคะ
เมื่อกี้อะไรครับ
มากินติ่มซำ
ติ่มซำอย่างเดียวเลย
มีมีเขามีอาหารอย่างอื่นด้วย แต่ว่า main หลักของเราเราเน้นไปที่ติ่มซำ
เออ เป็นอาหาร
ก่อนถูกต้องอาหารจีนเดี๋ยวรอดูแล้วกันคนเยอะเหมือนกันนะ
จีน ครับผม
แต่ว่าปกติพามาเยาวราชตลอดเลย ไม่เคยเห็นร้านนี้เลย
ไม่ได้มากลางวัน
เออใช่เขาเขาเขาเปิดแต่กลางวันอะไรอย่างเงี้ยเออใช่
มากลางคืนอย่างเดียว
ก็คือติ่มซำเขาอ่ะอยู่ในเข่งละสามสิบบาท ทุกอันเลยทุกอันเลยเออใช่เดี๋ยวเราให้ดูเมนูแล้วกันว่าติ่มซำเขาจะมีอะไรบ้างแล้วก็มีอาหารอื่นๆด้วยนะคะ
ประมาณนั้นประมาณนั้นเออ
เดี๋ยวรอดูว่าเราหิวกันมากแล้วสั่งไปเยอะมากโคตรเยอะเหมือนจะถล่มร้าน เดี๋ยวรอดูว่าเราจะ
เต็มโต๊ะเดี๋ยวเต็มโต๊ะ
เออเราจะยังไงนะคะพอดีวันนี้มีน้องมาด้วยเลยสั่งเยอะนิดนึงเดี๋ยวรอดูไปเธอเจอร้านนี้ได้ไงจ๊ะ
ร้านนี้ไปเจอที่ Facebook เออ ก็เลยแท็กพี่ปาไป เขาบอกว่าแบบ ราคาเข่งละแบบสามสิบบาท แต่ว่าอร่อยเหมือนอยู่ที่ภัตตาคาร เออ เดี๋ยวเราต้องมาดูว่าร้านนี้จะอร่อยเหมือนภัตตาคารหรือเปล่า
โอ้ถึงบอกไงว่าสามสามสามของเธออะ เนี่ยมองไม่เห็นได้อู้เลยเนี่ย
อู้มือเหล็กจับเลย
มาแล้วนี่ไงซอส
ฮัลโหล
อันแรกของเราก็คือ อะไรนะ
อส่วน
อส่วนอส่วนโอเคเดี๋ยวลองชิมชิมก่อนนะเขาเอาซอสมาให้อส่วน
เขาเป็นแบบ อส่วนกระทะร้อนแต่ตอนนี้
กระทะร้อน เฮ้ยแต่มันก็ร้อนอยู่มันมันร้อนแบบอยู่ข้างในมันมีควันเว้ยควันพวยพุ่งเฮ้ย
ลอง เออ เป็นไงบ้าง
อ้าวผิดกับหน้าตานะอร่อยนะเนี่ย
ร้อนนะ
อ้าวอร่อยเธอ หน้าตารู้ไหมอร่อยแต่อร่อย
ปล่อยเน้น
อืมซอสเอาอู้กินเลย อร่อยนะเนี่ยเธออาหารจะคือจะดูถูกหน้าตานะคะอร่อย อร่อยปะ
เอาครับคอยทำ
หอยคำด้วยหอยล้วน
เฮ้ยมันอร่อยสู้องค์พระได้เลย
ๆอร่อยกว่าองค์พระอีก
ว่าเมนูความมันและความอ้วนเนี่ยมัน work จริง
<laughs> โอเคเมนูถัดไปมาแล้วขอกินเกี๊ยวก่อนเพราะว่าเมื่อกี้เราสั่งเกี๊ยวไปเกี๊ยวกินกับมายองเนส
ๆเกี๊ยวทอด นายมายองเนส
มายองเนสอยู่นี่ค่ะเกี๊ยวกินกับมายองเนสนะคะอู้น้ำมาแล้วนะจ๊ะ
หมูกรอบ
อืม
คือเกี๊ยวเนี่ยข้างในใส่อะไรอ่ะ
อืมไข่หมูเกี๊ยวหมูหมูอร่อยอร่อยอร่อยอืมเฮ้ยไอ้หมูเค็มๆข้างในด้วยโอ้โหเด็ด
อ่ะ
ซาเปาให้กินกับนมข้น
อะไรนะ อ่ะเดี๋ยวแบ่ง
ซาเปา
มีไส้ด้วยมันมีไส้ด้วย
เฮ้ยจริงเหรอ ซาลาเปาไส้ครีมเหรอ
เออ
แล้วก็ให้จิ้มนมข้นด้วยอ่ะจิ้มหน่อยเดียวพอนะหนึ่งสองสาม ซาลาเปาไส้ครีมจิ้มกับนมข้นนะคะเอออันนี้ดี
อ่า
แต่ว่าสำหรับเราเราคืออ้วนเนี่ยเราก็เบาหน่อย
เราอาจจะกินซาลาเปาอย่างเดียว
ใช่ โต๊ะมันอยากกินด้วยไง อันนี้ปอเปี๊ยะ
ยอมหล่นทุกอย่าง
<laughs> ปอเปี๊ยะจิ้มกับอะไรอ่ะ
ปอเปี๊ยะจิ้มกับอันนี้
นี่บ๊วยเจี๋ยบ๊วยเจี๋ยปอเปี๊ยะจิ้มกับบ๊วยเจี๋ย
น้ำจิ้มบ๊วยเจีย โอ้โห เป็นไงบ้าง
เฮ้ยนี่ปอเปี๊ยะกุ้ง
ปอเปี๊ยะไส้แน่น
หืมโคตรอร่อยเลย อ่ะแบ่ง ให้ชิมโคตรอร่อยเลยอ่ะ
ดูมันแบ่ง
ปอเปี๊ยะสุดยอด
เออเออ
อยากสั่งอีกเลยอ่ะ
อะไรทอดๆเนี่ยอร่อยหมด
อืมอันแรกก่อนดีกว่ากล้วย
ใช่ไหม อยู่บ้านกล้วยไม่กิน แต่แต่มากินกล้วยทอด
มากินกล้วยที่นี่แบ่งกันคนละครึ่งไอ้น้ำกับไอ้อูเอาเอาไปครึ่งหนึ่ง อ่ะเขาเอาครึ่งเล็กตัวเอาครึ่งใหญ่ไป
เฮ้ยมันแลจะเป็นกล้วย
กล้วยน้ำว้า
แต่ในเมนูเขาบอกเป็นกล้วยหอมอ่ะ
เฮ้ยกล้วยหอมจริง เขาไม่มีกลิ่นออกมา แล้วจิ้มอะไรอ่ะ
ใช่ตรงกลางมันเป็นกล้วยหอมนมไง
จิ้มนมเหรอจิ้มนมเหรอ
น่าจะนมนะ ไม่น่าใช่อย่างอื่นนะ
โอเคกล้วยหอมทอด
กล้วยหอมทอด
หืม โหกล้วยหอมหอมจริง หอมเลยกล้วยอ่ะ ดี อร่อยนะเนี่ย
อย่างนี้ถ้าเราเราแบบไปคล้ายๆว่าถ้ามีใครขายเนี่ยมันคงแจ๋วเลยนะ
กล้วยหอมทอด
แบบ กล้วยทอดจิ้มนม
โหพี่บุ๊ทเจ้าพ่อนมข้น อร่อยไหม
คือความเปรี้ยวของกล้วย กับแป้งมันเข้ากันได้ดีมาก
อืมอันนี้แบ่งครึ่งกัน
มันคืออะไรเนี่ย
เดี๋ยวดูก่อนเผือกทอดจริงไอ้น้ำไอ้น้ำสั่งเหรอไม่ใช่มันไม่ใช่เผือกทอดมันเป็นเผือกแล้วข้างในมันเป็นไส้อะไรก็ไม่รู้อะอ่ะเอาไปครึ่งหนึ่ง
กินเลย
เดี๋ยวฉันกับพี่บุ๊ทแบ่งกันครึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวรู้
เดี๋ยวรู้คือ
เผือกทอดที่ข้างในมีไส้
อืมใช่อันนี้น่าจะต้องกับบ๊วยเจี่ย
จริงเหรอวะ
จริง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 
<laughs> เหรอ
กับบ๊วยเจี่ย
เผือกทอดเผือกทอดข้างในมีไส้ บ๊วยเจีย
อืม ยกเว้นที่เผือกติดฟันนะ แต่อย่างอื่นดี
เป็นเมนูงงมากเลยอ่ะ
อืม อร่อย อร่อยแบบงงๆ แล้วก็เผือกติดฟันแบบงงๆ
โอ้ย
อืม
เครื่องนุ่มมาก
อืม
จะพูดว่านุ่มก็ไม่ถูกนะเรียกว่าไง
เนียนแล้วกัน เหมือนมันเป็นเผือกกวนมา แต่ไม่ได้กวนแบบน้ำตาลอ่ะ กวนแบบเอามาทำอาหารคาว แล้วข้างในก็เป็นไส้เหมือนกะหรี่ปั๊บ อืมกะหรี่ปั๊บไส้ไก่อืม
เออ เอาลองกินดู
จะบอกว่ามาร้านนี้ก็คือให้สั่งน้ำชา แก้เลี่ยนที่ดีนะคะ
น้ำชานี่เป็นบุฟเฟ่ต์
เป็นเหยือกเหยือกละหกสิบบาท
อ๋อ
เหยือกใหญ่มาก เอามาโชว์เหยือกด้วยนะคะ น้ำชาที่นี่ก็คือเหยือกใหญ่ เหยือกละหกสิบบาทเทให้ดิฉันด้วย โอ้ย เยอะจนต้องลุกขึ้นยืน โอเค มาแล้วค่ะ ก็คือขอร้องว่าอย่าสั่งตอนหิว เออเยอะไม่หยุด เอาเริ่มเลย คุณจะเริ่มที่อะไร ดิฉันขอเริ่มที่ เอ่ม
เฮ้ย มันก็ต้อง signature ดิ นี่
โอ้ย อันนี้มีสายนี้ออกมาได้ไงเนี่ย เอาอะไรคะ จีบอะไร
มันก็ต้องเริ่มที่ signature ดิขนมจีบหมู
ไม่ใช่นั้นจีบกุ้ง จีบหมูสีเหลือง
อ้าวกุ้งก็ได้ กินแล้ว
เป็นไง
สามสิบบาทสามลูกลูกละสิบบาท
อร่อยไหม
อร่อยครับ มันมีกุ้งเป็นตอนๆอยู่ข้างในเลยอ่ะ
โอเค เขาขอเริ่มที่ฮะเก๋ากุ้งนะคะ
เป็นไงบ้างครับเรา
ชอบกินตั้งแต่ยังเด็กอ่ะ
เหรอ
อืม อร่อยเนาะ
มีกุ้งเป็นตอนๆอยู่ข้างในไหม
มี
เหรอ
อืม
แสดงว่าที่นี่เขามีเนื้อกุ้ง
ดี ใช่ ไม่คนมาขอเป็นมีหยก มีหยก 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 มีหยก
มีโยกข้างในเนี่ยจะมีหมูอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ แต่ขอหั่นครึ่งก่อนนะ มันใหญ่กินไม่หมด
อ่า ไม่
หนึ่งสองอ่ะ
อืม
หืม
หือนี่หมูหมู
ร้อนร้อน
หมูอร่อย
ร้อน หืม
ไปทำเอฟเฟกต์ควันออกปากเลย
ร้อนโคตรเลยเฮ้ยแต่อร่อยนะ มันมีหยกนิ่มเลยอะแล้วก็
อ่า
น้ำซอสที่ใส่เข้ามาดีอืม
ขอ signature กันนะครับอันนี้เป็นขนมจีบหมู มาที่นี่ต้องกินขนมจีบเนาะ
ใช่
อืม
หืม
หมูเน้น
เน้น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 อร่อยไหม
ๆมันน้อยโอเคเลย ธรรมดาเราไปกินบางร้านอ่ะมันจะมีแบบเม็ดแบบเม็ดมันอ่ะอยู่มันก็ไม่โอเคเนาะ
อร่อยจนต้องร้องขอชีวิต อืม
กุ้งกุ้งห่อสาหร่ายครับ อันนี้มัน
กุ้งเหรอ ไม่ให้หมูเหรอแต่ข้างในเป็นปูอัดอะหมูห่อสาหร่ายมากกว่า
อะไรนะ เขาเขียน เขาเขียนแบบว่าสาหร่ายทรงเครื่องนะครับผม
โอเค
ใช่มันก็มีหลายอย่างเนาะอันนี้ไปทุกร้านต้องสั่งเลยอ่ะ
เป็นไง เพราะว่าเธอชอบกินเลย
ใช่ ชอบกินไอ้หมูที่อยู่กับสาหร่ายอ่ะ
อืม เป็นไง
เนื้อเนียนเลย
เด็ดดวง
หมูเพียบ
อันนี้คืออะไรก่อนดีกว่า
เฮ้ยคืออะไรวะ
บางทีก็จำไม่ได้อะ ลองจิ้มดูก่อนนะ มันมีสองอันแสดงว่ามันไม่ใช่กุ้ยช่ายเว้ย
ข้าพเจ้าอ่ะเดี๋ยวสั่งเอง แล้วมันคืออะไรล่ะ
อืม
อารมณ์แบบฮาเก๋า
เนาะ อืม
แต่เป็นไส้หมู
ใช่แต่คนละรสคนละรสกับฮะเก๋า
มันมีหยกนะ
ไป
หมูข้างในมันแบบโอเคเลย
อันนี้ มันเหมือนลูกชิ้นกุ้งอะแต่คือมันไม่มีเมนูแล้วจำไม่ได้แล้วว่ามันคืออะไรบ้างอะ เอาเป็นว่ามันเป็นอันเนี้ยแล้วกันนะคะ น่าจะเป็นลูกชิ้นกุ้งนะเดาอุ้ยไม่ใช่อ่ะ
อ๋อ เต้าหู้ไส้กุ้งอะไรแน่เลย
อืมอร่อยมากลองกินลองกินแบ่งกับหน้าตาอ่ะพี่บุญเอาเอาไปครึ่งนึง อร่อยไม่เหมือนเป็นลูกชิ้นกุ้งเลยอ่ะ
ก็น่าจะลูกชิ้นกุ้งนะ
อร่อยมากเลยอ่ะขอกินน้ำซุปในนี้ด้วย
เฮ้ยโคตรอร่อยเลย
เออโคตรอร่อยเลยเธอเอาไปแบ่งกับอ้วนอันเนี้ยอืมอร่อยอร่อยอร่อย
แต่สั่งอีกทีเนี่ยน้ำตาไหลแล้วนะ
นานไม่ได้
<laughs> ไม่มา
ก็คือติ่มซำที่เนี่ยก็คือมีน้ำซุปด้วยก็คือกินน้ำซุปด้วยได้นะคะ ไหนขอกินจิบกุ้งหน่อยดิ เธอกินจิบกุ้งปะอ่ะพี่บุตรโซยไปแล้วอันหนึ่ง
อันนี้ของพวกเธอปะ
นี่ห้องหน้าน้ำก็มี
เอาเหรอมันคืออะไรไม่รู้รีวิวหน่อย
กุ้งผงกะหรี่
เออ
อืมกุ้งมังกร
แต่มันกุ้งมันไม่ค่อยมังกรเลย
อันนี้เดี๋ยวลองกินดีกว่ากุ้งมังกรเขาบอกกุ้งมังกรแต่ดูดูแล้วเหมือนแบบกุ้งผัดผงกะหรี่ กุ้งผงกะหรี่จริง กุ้งมังกรก็คือกุ้งผัดผงกะหรี่มาในน้ำซุปแล้วก็มีหมูและผงกะหรี่ข้างบนมา อืม อร่อยนะเธอ เธอกับฉันอะสั่งไม่หยุดเลยนะ ทุกคนน่ะต่างพูดว่าสั่งเต็ดเตี้ยแต่เธออันนั้นด้วยอันนี้ด้วยอันนั้นด้วยอืม เธออย่าเชื่อตัวเอง
จริงๆอยาก
แต่ฉันจะเปิดวิดีโอให้ดูว่าเธอสั่งเต็ดเดียวหรือเปล่า
จริงๆอยากอยากบอกเขาว่าเอาอย่างละชิ้นได้ไหมครับพี่ เอามาแบ่งกันกินนะพี่
อ่ะต่อไปจะขอรีวิวซาลาเปาหมูสับ อ๋อ
สับปลาหมูสับ
ใช่ เพราะเธออยู่อะค่ะ
เอาไม่ใช่อันนี้ตับหมู
เฮ้ยอร่อยดีนะข้างในมีเห็ดหอมด้วยซาลาเปาหมูสับอ่ะ เธอเธอเคยกินซาลาเปารสเข็นไหม ที่มันแบบ ห้าบาทอ่ะแล้วมันชอบแทงซอสเข้าไปตรงกลางอ่ะแล้วมันบีบซอสซอสพริกตรงกลางอ่ะ
แม่ง แม่งโคตรบ้านเลย
เฮ้ยแต่อันนี้อร่อยกว่าไม่ใช่หมายถึงว่าฉันจะชอบกินซาลาเปาแบบนั้นอ่ะอืมใช่อืมใช่แล้วคือแบบหาความอร่อยแบบนั้นไม่ได้นะอืม
เป็นอร่อยแบบสตรีทฟู้ดเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วก็ลุงลุงลูกชิ้นทอดลูกชิ้นทอดที่ขับรถมารถเข็นอะไรพวกเนี้ยโคตรอร่อยเลยไม่รู้ก็คือกูอยากกินชีสอีกระจอกแบบนั้นอะชีสไส้กรอกชีสห้าบาทอะก็กูหาที่ไหนไม่ได้ก็คือต้องไปซื้อแบบนั้นนะบอกว่าคุณป้าไปซื้อที่ไหนมาคะคอมมาหมดแผง
อันเนี้ยมันคืออะไรไม่รู้แต่เป็นเป็นเป็น กุ้งหน้าหมูสับอ่ะนี่นี่มาตั้งอย่างนี้ถ้าอย่างนี้จะเป็นหมูสับหน้ากุ้ง
อืม <laughs>
เออเดี๋ยวลองกินดูเนาะ
อืม
จริงๆเอาให้มาด้วยกันก็น่าจะกินพร้อมๆกันนะ
อืม
ใส่โชยุเอ้ยไม่ใช่ใส่
ไอ้น้ำซุปมันอร่อยนะเนี่ยโม
บางคอกเลยเว้ย นี่ครับเป็นคนรักเมียอ่า ม
อือหือไข่จิ้มเยอะมากค่ะ
ทำไมอ่ะ
จิ๊กโฉหมดถุงแล้วมั้งเนี่ย เชิญค่ะคุณน้อง เราเป็นผู้ร่วมทีม
ผมเองผมตั้งประมาณสามอัน อยากกินมาก เมนูที่ชอบคือเมนูอะไรครับคุณป้า
เมนูที่ชอบคือบะหมี่หยก
เป็นคนมินิมอลเลยอะ
<laughs> อร่อยบะหมี่หยกอร่อย
เออ
แล้วก็
ถ้า ถ้าเป็นบุ๊ทอะบุ๊ทชอบอันนี้เว้ยอะไรนะหมูเฮ้ยรู้ได้ไง
อืม หมูสาหร่ายกูว่าแล้วเห็นไหมเพราะว่าไปทุกร้านชอบเมนูเดียวทุกร้าน
เฮ้ยเอา เอาโล่ไปเลยโล่หัวใจ
ไม่เอาเอาเงินขอเปลี่ยนเป็นเงิน <laughs> โอเค เดี๋ยวถามน้องดีกว่าว่าเมนูที่น้องชอบคือเมนูอะไร
อ่ะเมนูที่เราชอบคือเมนูอะไร
ชอบซาลาเปาทอดแต่ว่ากินได้นิดเดียวไม่งั้นจะเลี่ยนมากแต่อร่อย
อู้ชอบเมนูอะไร
ชอบเลยจ้ะ
หลับไปแล้วกินจนหลับไปเลย
ขนมจีบกุ้ง
จิบกุ้ง
เออสุดยอดร้านนี้ผ่าน
เออเออ ทางมาตามร้านนี้นะคะ ชื่อร้าน Canton House นะคะอยู่ตรงข้ามกับ
แคนตอนเฮา
China Town Scala นะคะก็คือเยื้องๆกันนิดนึงอยู่ตรงข้ามเซเว่น
ก็อยู่ แทบจะอยู่หัวถนนเลยอ่ะ
ใช่เออก็คือเปิดกลางวันนะ
อืม
แล้วก็บอกว่าติ่มซำอ่ะก็คือต้องสั่งทีเดียวรวดเดียว
ใช่
ห้ามเพิ่มห้ามเติมเพราะว่าเขาเออเพราะว่าเขาใช้เวลานึ่งนานเหมือนกันนะคะแต่ว่า
ห้ามเปลี่ยนใจ นึ่งประมาณเท่าไหร่
โอ้หลายนาทีเป็นเป็นสิบกว่านาทีเหมือนกันแต่คืออาจจะแบบว่านึ่งสดไงไม่ได้นึ่งไว้ก่อนอะไรเงี้ยซึ่ง
ดีมาก
อร่อยนะแล้วก็คือแบบโต๊ะเนี่ยก็คือไม่แพงเมนูไม่แพงในแต่ละอันนะคะ
ประมาณสามสิบบาท
ใช่แต่ถ้าสั่งเป็นเมนูอาหารนะก็จะได้เร็วกว่าแต่ติ่มซำก็คือต้องรอนึ่ง
ใช่ก็คนมาร้านนี้ก็มากินติ่มซำเลยแหละ
แล้วก็ ถูกต้องเฮ้ยแต่ส่วนใหญ่บางคนเขาก็กินอาหารกันนะแบบไม่ได้มากินติ่มซำอย่างเดียวอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ขอแนะนำว่าขอให้กินกับชาจีนเพราะว่าแก้เลี่ยนได้ดีเออแต่จริงๆอ่ะ เขาบอกว่าเมนูอร่อยนะเพราะว่าไม่ค่อยได้จิ้มน้ำจิ้มเลยก็คือกินไปเลยอะไรเงี้ยไม่ได้จิ้มน้ำจิ้มเลยเธอจะมาเอออะไรเธอสาดน้ำจิ้มเหมือนคันรถหก
เออ
จิ๊กโชว์เนี่ยโอ้โห
คนจีนก็อย่างเงี้ยแหละ
จีนตรงไหนวะ
ผมเป็นคนจีน
อือหือ เป็นคนจีนต้องให้อั่งเปา
<laughs> ยังไม่ถึงตรุษจีน
เนี่ยตรุษจีนแล้วใส่ชุดจีนอยู่เนี่ยก็ไม่ตรุษจีนได้ยังไง
ตรุษจีนอีกหนึ่งอาทิตย์
เออใช่โอเค
เออ
สำหรับวันนี้เราต้องลาไปก่อนนะคะตรุษจีนก็คือมาเที่ยวเยาวราชได้คือเยาวราชก็คือยังคึกคักเหมือนเดิม
คนเดินกัน
ทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะปกติเรามากลางคืนนี่เป็นครั้งแรกที่เรามากลางวันเออโอเคเดี๋ยวเราสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะสำหรับ FATFAT พบกันใหม่นะคะ อี พี หน้าลาไปก่อนค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย อ่างเปาอ่างเปา บอกมีพนักงานตบมือด้วย